พอเรามาเรียนคลาส Train The Real Trainer สิ่งที่ได้จากคลาสนี้ก็คือจิตวิญญาณของความเป็นครู การเป็นครูต้องเป็นยังไง จนตอนนี้คือเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ครูพูดว่าความรู้ของวินอ่ะมันจะเป็นประโยชน์กับคนมากมายอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะมาก คือก่อนหน้าที่มาทำธุรกิจอ่ะเราเป็นพนักงาน เราเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อ ซึ่งต้องวิเคราะห์เคสขออนุมัติเงินกู้ให้กับเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเราทำงานอยู่ตรงนั้นมาเจ็ดปี แล้วเราก็ใช้ความรู้เนี้ยในการที่ออกมาทำธุรกิจตัวเอง แบบไม่ใช้เงินตัวเอง ซึ่งเราก็เคยคิดนะว่าความรู้หรือประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น และถ้าคนอื่นได้รู้จะเป็นประโยชน์กับเขามาก แต่เราก็ยังไม่พร้อมที่จะถ่ายทอด หรือเราก็ยังไม่พร้อมที่จะเล่าให้คนอื่นฟังยิ่งเราทำงานอยู่ใกล้ชิดกับครูเงาะเราจะเข้าใจว่าคนเป็นครูอ่ะไม่ใช่แค่มีความรู้แล้วก็สอนได้นะ คือครูเงาะเป็นครูที่มีองค์ความรู้ด้วย แล้วก็มีความเมตตาให้กับนักเรียนด้วย แล้วก็คือมีความเข้าใจนักเรียนลูกศิษย์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากจะถ่ายทอดหรือเราอยากจะเป็นครูอ่ะเราก็อยากที่จะแคร์นักเรียนหรือสอนนักเรียนแบบครูเงาะเป็น จนเรามาเจอครูเงาะแล้วก็เล่าให้ครูเงาะฟังครูเงาะถามว่าเธอรู้อะไรบ้าง เราก็บอกเรารู้เรื่องการวางแผนทางการเงิน เรารู้เรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เรารู้เรื่องการเขียนแผนธุรกิจ เรารู้เรื่องการขอสินเชื่อ เรารู้เรื่องการทำแฟรนไชส์แบบไม่ใช้เงินตัวเองครูเงาะบอกว่าเนี่ยรู้เยอะที่สุดแล้วอะแล้วสิ่งที่วินรู้อะมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นอย่างมากเลย ให้เขามีวิชาชีพ ให้เขามีวิธีการในการที่ทำธุรกิจแบบไม่ใช้เงินตัวเอง หรือให้เขามีเทคนิคในการที่เริ่มต้นธุรกิจครูบอกเนี่ยต้องสอนเลย เราก็เลยมาลงเรียนคลาส Train The Real Trainer พอเรามาเรียนคลาส Train The Real Trainer สิ่งที่ได้จากคลาสนี้ก็คือจิตวิญญาณของความเป็นครู การเป็นครูต้องเป็นยังไง เราได้ทฤษฎีในการวางโครงสร้างหลักสูตรการสอน เราได้เทคนิคในการสอนไม่ว่าจะสอนแบบ one on one ทำคอร์สออนไลน์หรือสอนบนเวที เราได้เทคนิคในการถ่ายทอดให้ผู้เรียนเข้าใจเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจแบบง่ายๆอ่ะตัวเลขคนไม่ชอบแต่ครูจะมีเทคนิคให้ แล้วก็ได้ความมั่นใจที่เราจะถ่ายทอดความรู้ของเราออกไป จนทุกวันนี้นะคะวินก็มีคอร์สสัมมนาเป็นของตัวเอง ซึ่งมีคอร์สสัมมนาทั้งหมดสามคอร์สเป็นรอบสดนะที่เราสอนอยู่รวมถึงมีคลาสออนไลน์ด้วย แล้วก็มีเป็น private consult ด้วย ทั้งหมดคือใช้เทคนิคใช้ทฤษฎีที่ครูสอนในคลาส Train The Real Trainer มาวางโครงสร้างหลักสูตร เพื่อที่ใช้สอนนักเรียน นอกจากที่เราสอนเองอ่ะเราก็ได้ไปเป็นวิทยากรที่คนเชิญไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนในแฟรนไชส์ซึ่งเมื่อก่อนนะเราก็ไม่คิดว่าความรู้เราอ่ะจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นขนาดนี้ จนตอนนี้คือเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ครูพูดว่าความรู้ของวินอ่ะมันจะเป็นประโยชน์กับคนมากมายอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าใครมีความรู้นะคะหรือมีประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นมากๆอ่ะวินอยากให้ทุกคนอ่ะมาเรียนคอร์ส Train The Real Trainer มาเอาวิธีการมาเอาหลักการมาเอาเทคนิคจากครูเงาะในการถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้เนี่ยซึ่งจะทำให้ความรู้ของเราประสบการณ์ของเราอ่ะมันสร้างมูลค่าได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย และถ้าใครสนใจการเริ่มทำธุรกิจการลงทุนแฟรนไชส์แบบไม่ใช้เงินตัวเอง ติดตามวินได้ที่เพจสร้างธุรกิจโดยไม่ใช้เงินตัวเองสไตล์วินวินนะคะ